ดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันค่ะ ซ้ายขวานะคะ เซตละ10 ทีค่ะ เริ่มจากเราอยู่ในท่าคานนะคะ พยายามเช็คให้ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ แล้วเรากระจายนิ้วมือกว้างๆนะคะ จากนั้นค่ะ ปุ๊จะเริ่มจากเตะขาซ้ายไปทางด้านข้างก่อนนะคะ 1 2 3 หัวเข่าเราจะไม่ติดพื้นนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นเราวางเข่าซ้ายลงนะคะ คราวนี้เราเตะขาขวาค่ะ อีก10 ทีค่ะ 1 2 3 เตะทางด้านข้างนะ 4 5 6 7 8 9 10 วางขาขวาลงแล้วเราพักได้นะคะ อยู่ในท่าเด็กหมอบ นะคะ คราวนี้เรามายกเข่าขึ้นออกทางด้านข้าง เรียกว่าท่าหมาฉี่กันค่ะ เซตละ10 ทีซ้ายขวานะคะ เรามาเริ่มจากขาซ้ายก่อนนะคะ 1 2 3 4 เข่าเราจะไม่วางติดพื้นนะคะ 5 6 7 8 9 10 วางเข่าซ้ายลงค่ะ คราวนี้เป็นขาขวานะคะ ยกขึ้นทางด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วางขาขวาลงแล้วก็พักอยู่ในท่าเด็กหมอบค่ะ เราวางศอกลงนะคะ ให้ศอกอยู่ใต้หัวไหล่ จากนั้นนะคะเราเตะขาซ้ายไปทางด้านหลัง ส่วนปลายเท้าขวานะคะ เราจะจิกปลายเท้าไว้หรือว่าเราจะวางปลายเท้าราบก็ได้นะคะ เอาเท่าที่เพื่อนๆถนัดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะวาดขาซ้ายออกทางด้านข้างแบบนี้ค่ะ แล้วเราวาดกลับไปทางด้านขวา นับหนึ่งนะคะ เซตละ10 ทีค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้เราเอาขากลับมาค่ะ เปลี่ยนเป็นขาขวานะคะเตะขาขวาไปทางด้านหลัง เตะออกทางด้านข้าง แล้วว่านมาทางด้านซ้าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จากนั้นเอาขากลับมาแล้วพักนะคะ ใช้มือดันก้นติดส้นเท้า พักอยู่ในท่าเด็กหมอบค่ะ